สวัสดีค่ะ วาสนาเศรษฐีเขตวิทย์ สมาชิกยูนิไลฟ์จังหวัดอุทัยธานี วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์ชื่อว่ายูไมเนอร์นะคะ
ตัวยูไมเนอร์นะคะ เป็นธาตุอาหารรองเสริมหลายชนิดในรูปนาโน ดูดซึมรวดเร็ว พืชใช้ได้ทันที เห็นผลชัดเจน ช่วยให้พืชทนต่อทุกสภาพความเครียด เช่น ร้อน แล้ง หนาว ฟ้าปิด เพิ่มการสังเคราะห์แสง ใบเขียว ใบหนา ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล ใช้ได้ทุกพืช ทุกระยะการเจริญเติบโต สมาชิกหรือเกษตรกรท่านใดที่สนใจ สามารถสแกนที่ QR Code หรือโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ